สิบ อันดับมหาเศรษฐีโลกประจำปี สองพันยี่สิบ จัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes นะคะ แม้ความมั่งคั่งของกลุ่มคนร่ำรวยที่สุดในโลกก็ไม่สามารถต้านทานการระบาดของไวรัสโคโรนาที่กำลังกระจายตัวไปทั่วยุโรปและอเมริกา รวมไปถึงมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกที่ปั่นป่วน จากการจัดอันดับมหาเศรษฐีโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ครั้งนี้เราได้ยึดการคำนวณณวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ มีรายชื่อมหาเศรษฐีข้ามเส้นที่เรากำหนดเข้ามาด้วยจำนวนทั้งหมด สองพันเก้าสิบห้า ราย ลดลงจากปีที่แล้วนะคะ ห้าสิบแปด ราย โดย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกความมั่งคั่งลดลงเมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมา โดยมูลค่าทรัพย์สินรวมของพวกเขาอยู่ที่ แปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ลดลง เจ็ดแสนล้านเหรียญสหรัฐนะคะ จากการจัดอันดับประจำปี สองพันสิบเก้า เจฟ เบซอส นะคะ ยังคงเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และรั้งอันดับหนึ่งเป็นปีที่สามติดต่อกัน แม้หุ้นของ Amazon มูลค่า สามจุดหก หมื่นล้านเหรียญตกเป็นของ แมคเคนซี่ เบซอส อดีตภรรยาที่หย่าขาด โดยมูลค่าทรัพย์สินของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านเหรียญ ลดลงราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการจัดอันดับในปีที่ผ่านมานะคะ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำนวนพัสดุที่ส่งออกผ่าน Amazon ธุรกิจอีคอมเมิร์ซของเขายังคงไม่หยุดหย่อน มีจำนวนการจ้างแรงงานมากถึง หนึ่งแสน ตำแหน่ง ทั้งแบบเต็มเวลาและแบบพาร์ทไทม์ เพื่อให้ทันความต้องการส่งสินค้าของลูกค้าที่กักตัวอยู่บ้าน และช้อปปิ้งออนไลน์ ด้านบิลเกตยังคงรั้งตำแหน่งอันดับสองในรายชื่อของเรา โดยมหาเศรษฐีสินค้าหรู เบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ เจ้าของแบรนด์หรูหราอย่าง แอล วี เอ็ม เอส หรือเราจะเรียกกันว่าหลุยส์วิตตองนะคะ ติดในอันดับสาม และมหาเศรษฐีนักลงทุน วอร์เรน บัฟเฟตต์ ติดอันดับสี่ ขณะที่มหาเศรษฐีนีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกปีนี้ตกเป็นของอลิส วอลตัน ทายาทตระกูลวอลมาร์ทผู้มั่งคั่ง เธออยู่ในอันดับที่เก้า ด้วยจำนวนทรัพย์สินรวมที่ ห้าจุดสี่สี่ หมื่นล้านเหรียญ จากจำนวนมหาเศรษฐีนีที่ติดในการจัดอันดับทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย โดยมี เจ็ด รายที่ติดอันดับอันเนื่องจากความมั่งคั่งของสามี พี่น้อง และเครือญาติของพวกเธอ สำหรับมหาเศรษฐีที่มูลค่าทรัพย์สินเพิ่มมากที่สุด เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาต้องยกให้กับควีน ยิงกวิน มหาเศรษฐีชาวจีนที่ธุรกิจฟาร์มหมู พาเขาอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสาม ด้วยมูลค่าทรัพย์สินที่ หนึ่งจุดแปดห้า หมื่นล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นจากการจัดอันดับในปีที่ผ่านมาถึง หนึ่งจุดสี่สอง หมื่น หมื่นล้านเหรียญ สืบเนื่องมาจากมูลค่าหุ้นของหม่าหยวนฟู้ดที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอส ซี เอส อี สูงขึ้นเป็น สาม เท่า โดยมีปัจจัยจากการระบาดไข้หวัดหมูในทวีปแอฟริกา ที่ทำให้การผลิตเนื้อหมูภายในกลุ่มประเทศนี้ลดลง และราคาเพิ่มสูงขึ้นตามลำดับ จากการจัดอันดับครั้งนี้มีมหาเศรษฐีหลุดจากเงื่อนไขที่เราวางไว้จำนวนทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด ราย ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากธุรกิจที่ต้องสะดุดลง หนึ่งในนั้นก็คือ อดัม นีแมน จาก WeWork และมีมหาเศรษฐี ยี่สิบเอ็ด รายเสียชีวิตลง Forbes ขอต้อนรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มหาเศรษฐีหน้าใหม่จาก ยี่สิบ ประเทศ ที่ติดอันดับประจำปีนี้เป็นครั้งแรก หนึ่งในจำนวนนี้คือ อีริก หยวน ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ Zoom Video Communication แอปพลิเคชันด้านการประชุมออนไลน์ ซึ่งแอปพลิเคชันของเขาถือเป็นอีกหนึ่งความจำเป็นสำหรับผู้คนที่ต้องเก็บตัวยามวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั้งนี้สหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศที่มีจำนวนมหาเศรษฐีติดอันดับมากที่สุด ด้วยจำนวนมหาเศรษฐีทั้งหมด หกร้อยสิบสี่ ราย ตามมาด้วยมหาเศรษฐีจากประเทศจีน นับรวมฮ่องกงและมาเก๊า ด้วยจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบหก ราย โดย สิบ อันดับมหาเศรษฐีโลกประจำปี สองพันยี่สิบ จากการจัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes มีรายชื่อเป็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง เจฟ เบซอส มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านเหรียญ อันดับสอง บิล เกต มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ เก้าจุดแปด หมื่นล้านเหรียญ อันดับสาม เบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ และครอบครัวมูลค่าทรัพย์สินจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก หมื่นล้านเหรียญ อันดับสี่ วอร์เรน บัฟเฟตต์ มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านเหรียญ อันดับห้า แลร์รี่ อิลิสัน มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าจุดเก้า หมื่นล้านเหรียญ อันดับหก อแมนซิโก ออเตอร์กา มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าจุดห้า หมื่นล้านเหรียญ อันดับ อันดับเจ็ด มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านเหรียญ อันดับแปด จิม บอลตัน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ ห้าจุดสี่หก หมื่นล้านเหรียญ อันดับเก้า อลิส บอลตัน มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่ หมื่นล้านเหรียญ อันดับสิบ ร็อบ บอลตัน มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านเหรียญ ขอขอบคุณนิตยสาร Forbes สำหรับการจัดอันดับมหาเศรษฐีประจำปี สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ด้วย